นี้เราจะมาทำฮอทดอกกัน
ฮอทดอก slime
ฮอทดอก fry นะฮอทดอก
slime
fry นะ
โอ้
แล้วก็เราก็ต้องปั้นเป็นวงกลมก่อน
ย
แล้วค่อยอย่างนี้แล้วก็เป็นเส้นก็เป็นเส้นนะ เป็นเส้นก่อน แล้วเราก็ต้องกลับไป แล้วเราก็ต้องพับมาอย่างนี้ แล้วเราก็ต้องจับอย่างนี้เสร็จก็นะ พับอย่างนี้เข้าไปแล้วก็พับอย่างนี้เข้าไป เสร็จเราก็ ดึงอย่างนี้มาแล้วเราก็ต้อง จับอันนี้นะแล้วก็ ดึงเบาๆ แล้วถ้าเกิดเราเสร็จก็เราก็ต้อง มาตรงนี้แล้วก็ต้อง
ไส้กรอก
ทำ หางอย่างนี้ขึ้นมา เราก็ต้องทำอันนี้ขึ้นมาอย่างนี้
ไส้กรอกเสร็จแล้ว
อย่างนี้นะ เสร็จก็เราก็พับมาทางนี้อย่างนี้ดึงมาทางนี้ดึงมาทางนี้ อย่างนี้ดึงมาทางนี้ดึงมาทางนี้ดึงแล้วลงแล้วก็ ขับตัดไปใหม่นะ เราก็ต้องอันนี้ก่อน เราต้อง ทำเป็น เส้นรถไฟ เราก็ต้องทำหมุนไปทางนี้ คือรางรถไฟ แล้วก็พับรางรถไฟไป มันก็คือยางรางรถไฟอยู่ แล้วก็พับไปอย่างนี้ก่อน
วางรถไฟ
แล้วก็เสร็จก็ เราก็ต้อง
เสร็จก็แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
อย่างนี้
อ่ะพี่ประสายทำอะไรคะลูก
ทำแบนๆแต่โอเค
เส้น แบบนี้เลยค่ะนะ
ต้องทำอย่างนี้ก่อน
เรา
แล้วถ้าเกิดอะไรแบนแต่นะ
ต้องใช้
เราก็ต้องอันนี้ก่อนแล้วต้อง
เราต้องใช้ Slime กับกล่องสองกล่อง
ใช่ค่ะ
แบบนี้ใส่ Slime กล่องไหนก็ได้กล่องนี้ก็ได้
เราทำเครื่องบินนะคะ
แล้วก็ตัด
เราต้อง
เป็นเส้น
ทำอันนี้ด้วยค่ะ
เส้นนอนเส้น นอนเส้นอะไรอะ
แล้ว เรา
เส้นนอนแล้วก็เส้นอะไรอะ
ถ้าเกิดหางมันยาวเกินไปเราก็
มาเส้นนอนแล้วก็เส้นอะไรอะ
ดึงออกมานะ
เส้นตั้งหรือเปล่าคะ
เส้นนอนกับเส้นตั้งนะคะ ขีดเป็นเส้นนอนกับเส้นตั้ง
อย่างนี้นะคะ
แบบนี้เส้นนอน2ขีด
ก็คือเครื่องบินแล้วค่ะ
เส้นตั้ง 3ขีดค่ะ
ใต้อันนี้คือเครื่องอากาศ
ถ้าเสร็จแล้วนะคะก็เอาอันนี้ใส่
พับมาอย่างนี้
แล้วก็
นะคะพับมาอย่างนี้
อีกอันหนึ่งปิด
พับมาอย่างนี้พับมาอย่างนี้เสร็จก็พับมาอย่างนี้
ถ้าหลุดมันก็
แล้วก็ พับโรมาทางนี้พับปิดมาทางนี้
แบบนี้นะคะ รออีกแป๊บหนึ่ง1 นาที
ปิดมาทางนี้นะคะ แล้วก็ พอเสร็จอันนี้เสร็จแล้วก็รอ
โอเคค่ะ
พันก่อนนะคะแล้วก็ดูก่อนนะคะ
มาดูกันค่ะ
เครื่องบิน
ข้างหลังมันจะมีเส้นๆใช่ไหมคะเพราะมันโดนอย่างนี้ค่ะ
เห็นไหมคะ เครื่องบินน่ะ
ต่อไป
อันนี้นะคะ
เราจะเอากล่องนึงเก็บนะคะ
อึ๊บอย่างนี้ค่ะ ก็บินอย่างนี้ค่ะปิ้วเลยค่ะ
งั้นเราก็
แต่ว่าถ้าเกิดมันงอเราก็ดึงออกมาใหม่นะคะแล้วก็ต้อง
ตัด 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 ตัดแบบนี้นะคะ
ดึงออกมา เราก็ต้องยืดใหม่นะคะต้องยืดเบาๆค่ะ
ตัด ตัด ตัด
ห้ามยืดแรง
แบบพิซซ่านะคะตัดแบบพิซซ่า
เราก็ต้องอันนี้ก่อนนะคะ ปิดมาทางนี้ก่อน
โอเคค่ะ
อย่างนี้นะคะ ดึงออกมาก่อนนะคะดึงออกมา
วันนี้เราเสร็จแฮมเลยนะคะ
ดึงก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ก่อนนะคะอย่าเพิ่ง bye bye ต้องอันนี้ก่อน
บ๊ายบาย
เสร็จก็อันนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะคะมันก็ต้องจะเป็น ยำชาเมอรี่ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำไส้กรอกแห่งแอเรนเดลค่ะ
แล้วต้อง ยำชาเมอรี่ ไส้กรอกยำชาเมอรี่ค่ะ
ตอนนี้เราต้องวงกลมก่อนต้องทำวงกลมก่อนโร
เราก็ต้องทำอย่างนี้ก่อนนะคะอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ทำไส้กรอก
เราต้องทำวงกลมก่อนนะคะ
อ้วนๆหน่อย
แล้วเราก็ต้อง ทำอย่างนี้เราก็ต้องทำแบนๆนะคะ
ถ้าพวกคุณอยากทำแฮมก็ได้นะคะ
ถ้าเกิดคุณอยากทำอันนี้นะคะคุณก็ต้อง ใช้อันนี้ ต้องใช้นิ้วจิ้มและจมูก และปลา
ต้องบีบให้มันแบนแบน
และปลา อย่างนี้นะคะถึงจะเป็น Happy Face ค่ะ
แบบนี้ค่ะ นี่
ถ้าเกิด
แบบนี้นะคะ
เราทำอย่างนี้นะคะ
แฮมชีส อ้าว แล้วก็ทำแบบนี้พลิกด้าน ตัด ตัด ตัดออกมา
อย่างนี้ก็จะเป็น sad face ค่ะ
อันนี้คือ
แล้วทับไปเสร็จนะคะ
แฮม Slime ค่ะ
เราก็ต้องพับไปทับอย่างนี้นะคะ
มันก็จะตัดยากหน่อยนะคะ
ยัง ต้อง
นี่เหมือนสมองใช่ไหมคะ เหมือนสมองนกใช่ไหมคะ นี่เหมือนนกใช่ไหมคะ นี่
เราก็ต้องตัดไปก่อนนะคะ
แฮมนกค่ะ นี่แฮมนกค่ะ
ต้องให้ คนต้องให้คนอื่น
นี่แฮมนกนะคะ
ที่เป็น
จำเอาไว้นะคะ
หนูที่เป็น
และอันนี้ก็
ของหนูที่เป็นแม่ของหนู
นี่ก็กระดูกปลานะคะ นี่กระดูกปลาค่ะ
แล้ว
ค่ะ วันนี้เราจบกัน Science เลยนะคะ Ham Science ค่ะ
แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เราก็ต้อง roll อย่างนี้นะคะ
บ๊ายบาย
roll อย่างนี้ roll อย่างนี้ roll อย่างนี้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แล้วก็ roll อย่างนี้ไปทั้งหมดเลยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ต้องเตะ ติด ติด ติด